บี้ทำไมลูก บี้เอ้ย บี้อยู่ไหนลูก ฮะ บี้อยู่ไหนคะ ไหน หนูอยากจะเล่นเหรอ เล่นไม่ได้นะลูกนะ เดี๋ยวเขาว่าเอานะ ให้มามีถูกหวยรางวัลที่ 1นะ เดี๋ยวแม่ไปซื้อบ้านอยู่ หนูจะเล่นอะไรมามีจะซื้อให้หมดเลย นะ เล่นตรงนี้นะ เขาว่าเรา เข้าใจไหมลูก หนูไม่ต้องเล่นก็ได้นะมุกนะ หนูไม่ต้องเล่นก็ได้นะลูกนะ แบบนี้แม่ไม่ต้องเล่นก็ได้นะลูกนะ เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนคนอื่น เข้าใจไหม หนูอยากเล่นอะไรแม่เห็นหนูเล่น แม่ก็มีความสุขเหมือนกัน แต่ในเมื่อมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนเราก็ไม่ต้องเล่น มามีรักหนูนะลูกนะ แม่เห็นหนูเล่นอะไร แม่ก็มีความสุข แต่ถ้าเล่นแล้วทำแล้วคนอื่นเขาเดือดร้อน เราก็ไม่ต้องทำ เราก็ไม่ต้องเล่น เข้าใจไหม เข้าใจไหมลูก เราไม่ต้องเล่นก็ได้เนาะ มุกน่ะไม่ต้องเล่นก็ได้นะลูกนะ เข้าใจไหม ได้ยินแม่พูดไหม ได้ยินแม่พูดไหมลูก เดี๋ยววันที่ 16นี้ให้แม่ถูกหวยนะ ถูกรางวัลที่ 5ก็ได้ รางวัลที่ 1ก็ได้ เดี๋ยวแม่ไปซื้อบ้าน แม่จะไปจ่ายบ้านอยู่ที่หนองคายให้จบๆ แล้วแม่จะพาหนูไปอยู่ที่หนองคาย เอาไหม ต้องอยู่ร่วมกัน ไม่ต้องอยู่ร่วมกันกับพวกคนรวย รวยพอกำกานี่ ไม่ต้องอยู่กับพวกมัน พวกเปรต ว่าให้แมวกูใช่ไหม ว่าให้ลูกกูใช่ไหม ใช่ไหมลูก กูจะขอสาปแช่งให้มึงจิบหายวายว่อน มึงจะได้ผุดได้เกิด มึงขับรถออกไปก็ให้รถชนมึงตาย ลูกกูก็เล่นอยู่ในห้องกูนี่ ไม่เดือดร้อนอะไรถึงมึง มึงอยู่คนละห้องคนละชั้นนี่ เอาลูกเนาะ เขาว่าให้หนู แม่เจ็บปวด แม่เจ็บยิ่งกว่าหนูอีก ถึงเขาไม่ได้ว่าอะไรให้ลูกมากมาย แม่ก็โมโห เขาว่าให้ลูกหนู เขาว่าให้หนู ต้องเล่นก็ได้นะลูกนะ เดี๋ยวแดดดี้มา เดี๋ยวเราไปอยู่หนองคาย อยู่หนองคายแล้วเราไม่ต้องอยู่กับใคร เราอยู่โลกส่วนตัวของเรา ไม่ต้องมีใครมาว่า หนูจะเล่นอะไรก็เล่น แม่จะซื้อมาให้ ตรงนี้เล่นอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ แม่ไปทำกับข้าว เขาก็ว่าให้แม่ พอลูกเล่นมุก เขาก็ว่าให้ลูก ไอ้พวกใจบอด พวกเปรต ชีวิตพวกมึงก็ขอให้มันอยู่ในบ้านเช่านี้ตลอดชีวิตไป อย่าให้เข้าตัวกูแล้วกัน มันจิบหายไววอน พรุ่งนี้มันขับรถออกไปก็ให้รถชนตาย ถึงไม่ตายก็ขอให้มันอภิการ กูขอสาปแช่งมึงแล้วกัน ไม่ต้องมาก้าวก่ายถึงลูกกู ลูกกูไม่ได้ทำอะไรผิด ลูกกูเล่นอยู่ในห้องของกู กูก็จ่ายค่าเช่าเหมือนกัน กูไม่ได้อยู่ฟรี ถ้ามึงชอบสงบเงียบแบบนั้นมึงก็ไปอยู่ป่าช้าเลย พรุ่งนี้ก็ขอให้มีอันเป็นไป มึงจะได้ไม่มีใครรบกวนชีวิตจิตใจมึง แม้แต่แมวมึงก็ยังเบียดเบียน